ใครที่กำลังหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำร้านขั้นเทพเติมเกม บริการเติมเกมที่ถูกกว่าซื้อภายในเกม ถ้าคุณเติม 8,000 UC คุณจะ save ตังค์ได้เกือบ 1,000 บาทเลยทีเดียว ใครที่คิดจะเติมเกม อย่าลืมบริการเติมเกมขั้นเทพเติมเกมนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับ rank ก็ได้รีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ผมเพิ่งได้มาเล่นตอนกลางคืน ดึกๆเลยเนี่ย ประมาณจะตี 1ละ เล่นดึกเกิน เมื่อกี้เล่นไป 2-3 เกมแล้วนะ รู้สึกว่ายิงไม่ได้เลยทุกคน แปลกๆอะรู้สึกแปลกๆ เพิ่งได้เข้าเกมตอนดึกๆด้วยเนี่ย งอมเลย แต่ถ้าผมมีตี้ผมก็เล่นได้นะ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเล่นมันแมนกับเล่นอันนี้หรอกมั้ง ไม่ต่างกันมากมีตี้กับไม่มีตี้ เล่นข้างล่างเอานะครับ เต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่ผมโดนล้านไปเหรอ หนึ่งคน โห ไม่โดนเลย ทำไมสโคปนี้ไม่โดนเลยนะ ไอเคเนี่ย มีคนด้วยนะ เดี๋ยวผมลงตรงนี้แล้วกัน โดดลงมาปะ <laughs> อะไรเนี่ย อย่างฮาเลยอ่ะ ผมเล่นอะไรอ่ะอีรันไม่น่า work ละไปรีวิกดีกว่า แปลกๆ ตรงนี้นอนได้แล้วเหรอ ตอนแรกนอนไม่ได้เนี่ย นอนได้แล้ว แพทก่อนหน้านอนไม่ได้นะครับ อีเวนต์บน เดี๋ยว หลงโดดอีเวนต์เล็กอีก นี่ผมหลงโดด2 รอบแล้วนะ <laughs> โดดอีเวนต์เล็กอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมลงตรงนี้แล้วกันทุกคน เหมือนจะมีคนลงบ้านใหญ่นะครับ บ้านใหญ่นี่ผมเล่นไม่เป็นเลย มันยิบยับยิบยับอ่ะ เวกเตอร์ โอ้โหกระสุนหมด ยำแคนได้ด้วย <coughs> เดี๋ยวผมเดินลงหน้าต่างยิงน่าจะยิงฟรีแล้วนะ หน้าต่างนี้แล้วกัน <laughs> จ้าเอ๋ โอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะอ๋อยิงโดนไม่เดียวคลิปนี้ผมใช้ชีวิตเปลืองจัดเลยเหมือนจะเล่นไม่ออกนะทุกคน <laughs> ถ้าผมไม่ได้อัพคลิปก็ อย่าว่าผมเลยนะครับผมทำคลิปไม่ได้จริงๆวันนี้ รู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกจริงนะ เล่นเกมแล้วไม่เคยรู้สึกแปลกขนาดนี้มาก่อน เหมือนไม่ใช่เกม PUBG ยังไงไม่รู้ ไปไหน เข้าบ้านไป แยกย้ายกันเติบโต เกาะไม่มีเลยเนาะ เดี๋ยวไปซ้ำตัวนี้กัน ไปไหน เอาอยู่นี่เพื่อน เข้าหน้าเข้าหลังเราเต็มเลย ถอยก่อน เต็มไปหมดเลย โอ้ผมโดนขวายิงเจ็บแล้วว่า ผมลังเลเองแหละเมื่อกี้ ไม่รู้จะเอาที่ไหนก่อน ขวาซ้าย ไม่น่าคิดเยอะเลยเนาะ คิดเยอะแพ้เลย ตรงนี้ไม่มีคนลงทุกคน ของอย่างเยอะ ตรงกลางน่าจะมีคนเปิดไปแล้วมั้ง ขอไปดูหน่อยแล้วกันเนาะ บ้าบอ เอาบัตรเกิดก่อนแล้วกัน <coughs> น่าจะมีคนมาเอาบัตรอีกมั้ง เขาน่าจะไม่ยอมแพ้นะทุกคน ลอยมาเอาบัตร <laughs> ผมเชื่อว่าอย่างนั้น โดดลงมาแล้ว เรียบร้อย เฮดช็อตด้วย กดตายเลย ดูจากการจับปืนมาแล้วไม่น่าจะได้ยิงไก่นะทุกคน คนหายคนหนึ่ง เน็ต อะไรของเขาวะนะ ยิงจากตรงไหนเมื่อกี้ <laughs> วิ่งโจกไปโจกมา แล้วขี่ไอพ่นเอาก็ได้นะไอพ่นเราเร็วอยู่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงบอทยิงแถวนี้ หาไม่เจอทุกคน อ๋อบ้านหลังนี้ เฮ้ยคนรถไวเยอะเฮ้ยคนรถไวเกิน คนรถไวมาก เขาไปยิงกันตรงไหนอะทุกคน เห็นละ เอา <laughs> พี่กระสุนเนี่ยมันดีจริงๆเลยเนาะ <coughs> เนาะ เหลือแต่บอทแล้วนี่ ตรงนี้มีบอทคนหนึ่งตัวหนึ่ง ไปไหนละ เฮ้ยเราก็เดินเกิน <laughs> เดินไปไหนแล้วนะ ตกใจนึกว่าถือลูกซอง บอกว่าเลอเลย คนอื่นแทบไม่ได้ยินเราเลยนะว่าเรายิงตรงไหนเนี่ย เหมือนเล่น VTS นะทุกคน โคตรโกงเลยพี่กระสุน โอเค ฟิกเกอร์หานะ ลัด ลัด <laughs> อย่างงี้มันต้องลัด เขาเห็นเราไหม เขาน่าจะปั๊มยานะ ไม่น่าจะเห็นเราทุกคน หามุมยิงดีๆกัน ทำไมไม่น็อกสักที ใครขี่รถอะไรมาเนี่ย หมดเลย
We are number one.
<coughs> พี่ก็ศูนย์ โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม เกมนี้ก็ไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับ พอดีตายเยอะ น่าจะ GM น่าจะแบบ อ่อนน้อมถ่อมใจให้ผมนะ เจอคนไม่ค่อยตึงด้วยแหละ โอเคก็ แล้วก็อย่าลืม ร้านเติมเกมขั้นเทพด้วยนะครับผม บริการไวถูกใจนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ